สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Bahpalang Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีถักเปลี่ยนสีไหมพรมกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ เราขึ้นชิ้นงานถักไว้แล้วถึงแถวที่สามนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มเปลี่ยนสีในแถวที่สี่เนาะ โดยเราจะจิ้มเข็มลงไปในหลักสุดท้ายของแถวที่สามนะคะ แบบนี้ควักไหมขึ้นมาได้สองเส้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไหมสีที่ต้องการจะเปลี่ยนนะคะ มาพาดไว้ด้านหลังแบบนี้ แล้วก็กวักไหมลอดผ่านห่วงนะคะ ได้หนึ่งห่วงแบบนี้ จิ้มเข็มลงไปในหลักถัดไปนะคะ ควักไหมสองห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ลอดผ่านเนาะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปจนครบแถวเนาะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นมันจะมีปอยแบบนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราตัดออกก่อน เราจะเก็บปอยตัวนี้ถักไปด้วยเลยนะคะ เพื่อความเรียบร้อยของชิ้นงานด้านหลังเนาะ โดยทำแบบนี้นะ เราจิ้มไหมลงไปในหลักถัดไปนะคะ แล้วหยิบปอยไหมตัวนี้ขึ้นมาพาดไว้บนเข็มนะคะ แบบนี้ กวักไหมลอดผ่านห่วงนะคะ ได้สองเส้นแบบนี้นะ แล้วก็ลอดผ่านห่วง แล้วเราถักไปเรื่อยๆจนครบแถวนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูอีกรอบนะคะ จิ้มเข็มลงไปในหลักถัดไป หยิบปอยสองเส้นเนี่ยนะคะ ขึ้นมาพาดไว้บนเข็ม กวักไหมแล้วก็ลอดผ่านเนาะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆจนครบรอบนะคะ อ่า ตอนนี้เราถักจะครบแถวแล้วนะคะ เราพลิกมาดูด้านหลังกันนะ อันนี้คือเราถักเปลี่ยนสีแล้วก็เก็บปอยไหมพร้อมกันไปด้วยในแถวเดียวกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บปอยไหม มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ มีหลายๆเส้นแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องมามัดฟิกตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้โค้ดระหว่างแถวมันหลุดเนาะ ถ้าทำแบบนี้เราก็จะทำครั้งเดียวไปเลยไม่ต้องมามัดอีกรอบนะคะ เอาล่ะ ลองไปถักกันดูนะ ได้ไม่ได้ยังไงมาแชร์กันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครอีกหลายๆคนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย